ซีซั่น 2 เดือด The Social Warrior สมรภูมิโซเชียล Final Round ซองวอน อัครเดชคว้าแชมป์ The Social Warrior คนที่ 2 ของประเทศไทย ปิดฉากลงอย่างยิ่งใหญ่ท่ามกลางเสียงเชียร์ เสียงปรบมือและอารมณ์ที่อัดแน่นไปทั่วทั้งลาน POP MART SIAM SQUARE BLOCK I สำหรับรายการไวรัลแห่งยุค The Social Warrior สมรภูมิโซเชียลซีซั่น 2 ทางช่อง 7 HD ภายใต้การผลิตโดยบริษัท Genius Media Creator จำกัดของซอนย่า คูลิ่ง และมะตูม เตชินท์ พลอยเพชร ดำเนินรายการโดย เอกกี้ เอกชัย เอื้อสังคมเศรษฐ และต้นหอม ศกุนตลา ที่ตลอดทั้งซีซั่นสามารถสร้างปรากฏการณ์สะเทือนโซเชียล มีการพูดถึงอย่างต่อเนื่องทุกแพลตฟอร์ม และกลายเป็นรายการที่ถูกจับตาในทุกสัปดาห์อย่างแท้จริงค่ะ
ครับก็ยินดี
น้องซองวอน
ด้วยครับ
พี่พิมพ์มีคำถาม
อ่ะพี่พิมพ์ก่อน
มี master คนไหนประท้วงไหมคะ
ไม่มี
เพราะฉันจะได้เตรียมวิ่งหนี
มีใครค้านผลการตัดสินไหมคะ
คือจริงๆเดี๋ยวผลคะแนนการตัดสินนะครับเราจะปล่อยเป็นไฟล์ให้น้องทุกๆคนได้รู้ว่าตัวเองทำอะไรไว้เพราะจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่ซองวอนเท่านั้นที่ทุ่มเทกับรายการซีซั่นนี้จริงๆอ่ะทั้ง20
อ่า
Warrior เลยเพียงแค่ ซองวอนเขาสม่ำเสมอเขาแบบบ่อยมากๆเขาถี่มากๆในการไลฟ์ในการปักตะกร้าหลังบ้านด้วยครับทำให้คะแนนออนไลน์เขาค่อนข้างที่จะมาสูงระดับหนึ่งเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วครับสุดท้ายแล้วครับการแข่งขันนะมันจบมาที่ผู้ชนะ1คนก็จริงแต่สำหรับตูมวันนี้ซีซั่นนี้ต้องขอบคุณเลยว่าผู้ชนะที่แท้จริงอ่ะก็คือกระแสตอบรับและกำไรที่คนดูมอบให้พวกเรามากกว่าเพราะว่า
ทั้ง master ทั้ง warrior เลย
อันดับ master ทั้ง 4คือพรีเมียมแล้วก็สำหรับตูมคือที่สุดและเป็น masterpiece ของมาตูมและพี่พิมพ์ในการร่วมงานกับพวกเขาและจริงๆก็ต้องขอบคุณอีกครั้งด้วยนะครับผมแล้วก็ยินดีกับแนสเตลูเกตด้วยครับผม
เอ้ ยมาลูกเก
แต่ ขออนุญาตถามถึงผู้จัดอย่างพี่พิมกับพี่มะตูมหายเหนื่อยไหมครับเพราะว่าเสียน้ำตรงเสียน้ำตามีการทะเลาะกันเวลาการเดินทางที่ผ่านมา
ไม่โกหกครับมันไม่มีทางหายเหนื่อยเนาะเราต้องนอนครับเราถึงจะหายเหนื่อย
จะบอกว่า คืนนี้พักพรุ่งนี้ขอเวลาแฮงหนึ่งวัน
เออ
อาทิตย์หน้าประชุมซีซั่น3 วัน
โอ้
แล้วเลยเหรอ
ซึ่งเราจะมี contract นะครับ Master Season 2ถ้าเกิดไม่โทรมาปฏิเสธพรุ่งนี้ภายในแบบเที่ยงคืนเขาจะ
ปฏิเสธเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เลย
เป็นเฮ้ยปฏิเสธเลยเห
เลย
ตอน
รอ
ปฏิเสธเดี๋ยวนี้เลย
นี้เลย
คุณเป็นผู้ชนะคุณปฏิเสธไหมไปต่อไหม
ไม่เกต
ไม่ไป
ไปต่อไหม
ไม่ไป
ไปต่อไหม
ลูกเกดบอกว่าถ้าชนะซีซั่นนี้ซีซั่นหน้าไปต่อนะ
เอาเหรอ
อ้าว
คลิปไว้
เอา
ตอนนั้นฉันเมาแน่เลยพูด
อัดคลิปไว้
อ๋อเดี๋ยวนะ
ไม่รู้เรื่อง
ที่ให้ชนะเพราะแบบนี้เหรอเนี่ย
ไม่เกี่ยว
อ๋อ
นัดไม่จริงนะ
เฮ้ย
ไม่ต้องห่วงเขาถอนตัวก่อนนิสาอีก ไม่แต่สนุกดีครับถือว่าเป็นวันดีๆของพวกเราแล้วก็
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยรายการเรามันถือว่าใหม่มากๆด้วยสำหรับประเทศนี้ด้วยครับก็การที่เราได้ ตัวแม่คอนเทนต์อย่างนิสามา เจ้าแม่แบบว่าสื่ออย่างแบบพี่ลูกเกดมา เจ้าพ่อดราม่านิกกี้มาแล้วแบบว่าแม่พระมันต้องมีหนึ่งคนพี่ลีเดียอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรียกว่าความสนุกสนานของซีซั่นเนี้ยมันอยู่ที่เริ่มต้นจากตัว master ด้วยครับ character เขาค่อนข้างชัด มันก็เลยทำให้ซีซั่นนี้ออกมาเป็นที่พอใจและกระแสตอบรับดีมากๆ ก็ต้องขอบคุณคนดูอีกครั้งหนึงด้วยครับ
ขอบคุณพี่ๆสื่อ
ขอบคุณนะครับ
ที่แบบว่าคอยเก็บข่าวให้พวกเราเนาะ
ครับถาม master แต่ละคนดีกว่าครับว่าเขาสนุกขนาดไหน
เป็นไง บ้างที่ผ่านมามันมีดราม่าทุกเทปเริ่มเราก่อนเลยนะที่สามยังไงบ้าง
หนูเนาะก็เด็กสุดแล้วต้องมาแบบในรายการเขาต้องการการฟาดฟันอะไรเงี้ย ตอนแรกเราก็อุ้ยลำบากใจเราจะแบบไปต่อรองต่อเถียงกับพี่ๆจะดูแบบไม่ดีหรือเปล่า แต่ต้องให้เครดิตพี่เกดเลยเพราะพี่เกดเนี่ยบอกว่าในรายการไม่มีพี่ไม่มีน้อง ทุกคนคือ master มันเลยทำให้รายการนี้มันสนุกเพราะว่าเราปล่อยฟรีปล่อยจอยกันได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนมากๆ เพราะว่าแบบมันก็ทำให้หนูเก่งขึ้นด้วย แล้วนัทบอกเลยว่า4 master เนี้ยคือดีกว่าซีซั่นที่แล้วมากค่ะ
เอาล่ะ
สนุกกว่าเยอะค่ะ จริงไหมล่ะพี่นิกกี้
เอาจริง เอาก็
จะเลือก All Star
ก็ยอดวิวอะ
ต้องมาแข่งกันนะ
คุณพิมพ์ครับ ยอดวิวอะซีซั่นที่แล้วอะทั้งนะทั้งซีซั่นนะน้อยกว่าซีซั่นนี้ EP เดียวอีก
ถูกต้องค่ะ
กลับมาซีซั่นหน้าเหอะขอร้อง
อยากให้นัทยืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่ามันเป็นคอนเทนต์หรือ
คือต้องบอกว่าเวลาไปที่ไหนคนจะชอบถามว่าสคริปต์ไหมมาตูมเขียนสคริปต์ไว้หรอนะขอพูดตรงนี้เลยว่า ไม่มีสคริปต์เพราะถ้ามีสคริปต์ไม่สนุกเท่านี้ การที่แบบพี่เกดพูดอะไรมาแล้วเราสู้เลยแบบด่ากันเลยมันแบบมันสนุกกว่าเยอะดังนั้นรายการเนี้ยไม่มีสคริปต์แน่นอนค่ะ และทุกอย่างที่พวกเราพูดอ่ะเพื่อให้คนดูรู้สึกสนุก
แต่พี่คุณลิเดียเป็นไงบ้างทันไหมคะ
เราถูก ท
ถูกกระทำมาตั้งแต่ EP 1เลยค่ะ ตั้งแต่มันสนุกแล้วก็จะบอกว่ามันมีเส้นบางๆมาก ๆ ระหว่างการด่าแล้วเป็นเรื่องจริงกับการด่าเพื่อคอนเทนต์น่ะคือมันเป็นเส้นบางๆมากๆเพราะว่าตอนเราพูดกันในรายการเนี่ยคือเราต้องหาจุดด้อยของคลิปแต่ละคลิปแต่ละอย่างอะไรเงี้ยมันก็แบบก็แอบจริงบ้าง แต่ก็เราจะพูดยังไงให้มันโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันคือเส้นบางๆมากๆ คือต้องขอโทษขอโพยกันตลอดเลยทุกครั้งที่เราพูดอะไรไม่เดียว ใช่ แต่ก็คือสนุกมากๆ ก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยทำมาก่อนนะสำหรับเดียค่ะ สนุกมาก
ถามมาที่นิกกี้
ครับ
เราเล่นเกมด้วยใจ
ครับพี่
น้ำตาเยอะที่สุด
คือตอนแรกเราก็ไม่เชื่อหรอกเพราะเขาบอกว่าพี่ลูกเกดเนี่ยคือคนที่เล่นเรียลลิตี้เก่งที่สุดของประเทศ จนมารายการเนี่ยผมเชื่อแล้ว
ยังไงยังไงตรง
ว่าเขาเก่งจริง ๆ เขาเล่นตั้งแต่หน้ากล้องยันหลังกล้อง
แล้วเราก็เชื่อเขาเหรอ
เราก็เชื่อเขา
ตกเหรอ
เราโดนตกกันสิเราไม่รู้ไงเรามือใหม่ไง จนมาวันเนี้ยเราเชื่อแล้วว่าเขาเก่งจริง ๆ นะครับพี่ลูกเกดเนี่ยสุดยอดนะครับ แล้วก็พี่ลีเดียนะครับก็ถือว่าผมได้พี่สาวเพิ่มนะครับ เพราะว่าผมเครียดจากรายการเนี้ยตีหนึ่งตีสองไม่รู้จะโทรคุยกับใครอะ
ฮัลโหล
คุยกับพี่ลีเดีย
อยู่โอเคไหม
โทรคุยกันครับเครียดมากนะครับ ส่วนพี่นัทนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่มีพี่นัทนะครับทำให้เราพัฒนาตัวเอง
แต่เขาเป็นเอ็กต้า
ตั้งแต่ EP 1เมื่อก่อนเราเจอเขาแล้วเขาเป็นเอ็กต้า จนผ่านมานานเราไม่รู้ว่าเขาเก่งแล้ว พอมารายการเนี้ย EP แรกเขาเก่งมาก พอหลังจากนั้นเหมือนเดิมเลย
อยู่
อะไร
แซวรักรัก
รักเป็นนิกกี้ร้องไห้บ่อยเสียน้ำตาบ่อย
ครับ ผมเป็นเด็กขี้ร้องไห้พี่ใช่ใช่พี่เด็กขี้ร้องไห้แต่ว่าในชีวิตจริงผมไม่ค่อยเรียลลิตี้ไงพอมารายการนี้อะไรเงี้ย
แล้วถ้าซีซั่นหน้ามาเราจะไหวไหม
ซีซั่นหน้ามาตุมติดต่อใครคิดดีๆบอกไว้ก่อน
ทำไมอ่ะมันจะมาตรฐานสูงเหรอ
ถามลีเดียสิรับไหมล่ะ
พี่เดียซีซั่น3ต่อไหมฮะ ไม่มันเหนื่อยจริงๆครับมันเหนื่อยจริงๆครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มี plan คุยเรื่องซีซั่น3ไว้แล้วด้วยเหมือนกันครับผมแต่ว่า
เกิดคู่จิ้นระหว่างมันเกิดคู่จิ้นจริง
อ้าวจริง
คือมันไม่ใช่แค่จิ้นค่ะเขาเคยจีบดิฉันจริงๆค่ะ
ตอนเด็กๆ ตอนเล่นต้นนัยยะ
ขอพินบีบี
ชอบนัด
ขอพินบีบีนัด
ตอนเด็กๆหน้าเขาเหมือนเกตการก้าวเลยจำได้ แล้วเราชอบเขาแต่ว่าเราจีบเขาไม่ได้เพราะมันมีพระเอกคนหนึ่งจีบเขาแทน
ไม่ต้องเอาเรื่องรายการและเอาเรื่องนี้
เราตัดไปที่ความรู้สึกพี่ลูกเกดดีกว่า
ไม่ไงให้นัดยืนยันว่ามันมีจริงใช่ไหมที่นิกกี้พูดว่าพระเอกจีบเรา
แม่ตอนมันก็เด็กตอนนี้หนูก็มีผัวแล้วปีหน้าจะแต่งงานแล้ว ข้ามไปเถอะ
ถัดมาที่พี่ลูกเกดเป็นคนที่เล่นเกมเป็นแล้วก็เป็นผู้ชนะวันนี้ด้วย
เก่งมาก
ก็ดีใจดีใจมาก ๆ เลยนะคะ สิ่งแรกเลยก็ต้องขอบคุณนะคะแน่นอนสอง โปรดิวเซอร์เจ้าของรายการนะคะพิมพ์แล้วก็มะตูมนะคะที่ พากลับมานะคะมาเคาะสนิมให้เกดกลับมาเล่นเรียลิตี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ master อีก 3 ท่านจริงๆก็เหมาะจริงๆ สนุกสนุกมากๆเลยนะคะ แล้วก็คือขอต่อจากลิเดียที่ลิเดียพูดเมื่อสักครู่นี้คือ เวลาเราโต้กันเราเถียงกันเราพูดออกมาเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกณเวลานั้น มันก็เหมือนกับว่าสมัยเราเด็กๆ แล้วก็เราแข่งกีฬาสีอ่ะเราเป็นเพื่อนกันเราอยู่กันคนละทีมโอ้ตอนแข่งขันกันด่ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอจบแล้วก็มาอะไรอย่างเงี้ยมากลับมา celebrate มาเป็นเพื่อนกันมันก็อย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนใน moment นั้นสิ่งที่เราพูดไปก็น่าจะรู้สึกบ้างแหละนะคะเพราะมันจะต้องมา from somewhere ไงใช่เปล่า แต่ว่าพอจบแล้วมันก็จบนะคะ เราก็ยังมองหน้ากันเป็นเพื่อนกันได้ยังคุยกันได้มองใช่ไหม
แต่ว่าแม่เกดคือ ตัวเขาอยู่ทีมนิกกี้มาก่อนไงถือว่าเรามาเล่นเกม
นั่นคือเมื่อก่อน
แต่ว่า
ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เขามาอยู่ทีมมาสเตอร์ลูกเกดแล้วเข้าใจนะคะ แต่เกดก็คือ ทุกคนก็ได้ยินกันมาแล้วนะคะว่าเกดเคยพูดว่าโลกนี้มันไม่ใช่โลกของเกด แต่ในที่สุดแล้วเกดก็ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเกดไปได้ทุกที่ค่ะ
ถามผู้ชนะเรามั่งดีกว่าครับเป็นยังไงบ้าง
คนนี้เป็นไงพี่เกดรีวิวก่อนพี่เกดรีวิวก่อนเป็นไง
ว่า ซองวอนเป็นคนเป็นผู้ชายที่ตั้งใจมากมาก ๆเลยนะคะ บางหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเกดเชื่อว่าไม่ว่าจะอยู่ตอนที่อยู่ทีม Master Nikki กับทีม Master ลูกเกดเนี่ยในรายการบางทีเราพูดเราคุยอะไรเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจ แต่เขาก็พยายามพยายามและพยายามที่จะพูด พยายามที่จะเข้าใจแล้วพยายามที่จะช่วยทุกคน เป็นคนที่ขยันมาก ๆ แล้วก็เราก็ตั้งใจจริง ๆ ดีใจค่ะ วันนี้แบบ ชัยชนะ คือเหมาะเหมาะเหมาะเลยค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างกับผู้ชนะของเรา
วันนี้นะครับ รู้สึกว่า ผมดีใจดีที่สุด ในโลก ในทุก ปีที่ผ่านมานะครับ
ที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ขอบคุณที่ขึ้นซับให้ด้วยนะครับ
ก็ ผม รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากที่ได้ ผู้ชนะ
ได้ชนะ
ได้ชนะได้เป็นผู้ชนะ The Social Warrior คนที่ 2
ครับ
นะครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับยังไม่หายความเครียดเลย
เราจะต่อยอดจากตำแหน่งที่เราได้เป็นยังไงบ้าง
จะทำอะไรต่อจะทำอะไรต่อ
จะทำอะไรต่อนะครับ ก็ไม่ถึงว่ารายการนี้เสร็จแล้วจะทำอะไรต่อใช่ไหมครับ ก็ผมคิดว่า รายการนี้เสร็จแล้วชีวิตนี้ยังไม่จบนะครับ ชีวิตนี้คือการสู้นะครับผม ก็เลยผมก็จะสู้กับชีวิตของผม
สู้กับชีวิต ชีวิตมันต้องสู้ทุกวันเนาะ
ใช่ครับ
แล้ว1 ล้านบาท
ยังไม่พูดจบ
เอาอย่าพูด
ไม่จบจบดีดีดีมาก
แปลว่าจบรายการแล้วอย่างนี้ต่อเลยเหรอ
ครับ
ชีวิตยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร
นี่เขาเรียกว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
สงครามยังไม่จบ อย่าศพ
ซีซั่นหน้านะครับมาซีซั่นหน้า Master คูลิลี่นะครับ เข้าได้เลยอยากได้ครูสอนภาษาไทย
เอาไปทำอะไร
ล้านหนึ่งทำ
1 ล้านได้ไหมเอาไปทำอะไร1 ล้าน
1 ล้านบาท
นี้หรือว่ายังไง
ฟังไม่รู้เรื่อง
1 ล้าน
1 ล้านบาท
1 million อ่ะ
1 ล้านคืออะไรครับ
เงินที่อยู่ได้เงินรางวัล1 ล้านบาทที่อยู่ได้
ไม่เข้าใจ
เขาออกเขาไม่รู้เรื่องเงินเขาอะไรเหรอ
เป็นคนเกาหลีนะครับโห
อ่า
คนดูแล
แต่ว่า
ไม่เขา
จริงๆว่าเป็น
เป็นมุก
เขามุก
เป็นมุก
เป็นมุกใช่ครับ
เป็นมุก
มุกเกาหลีนะครับขอโทษนะครับ ยังไม่ได้คิด แต่ว่าเดี๋ยวคุยกับทีมของเรา
นะ
ไม่แล้วว่าทำยังไงดี
ไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกันที่ไหนดี
วันนี้ก่อนละคืนนี้ก่อนละมาคืนเนี้ย
พี่แปลหน่อย
บอกว่าเขาจะไปคุยกับทีมว่าเขาจะเอาเงินไปทำอะไรดี
เลี้ยงก็คือเลี้ยงเพื่อน
พี่บอกว่าอย่าไว้ใจเลย เพราะถ้าไปคุยกับลูกเกดอะหายไปครึ่งหนึ่งอะ
ใช่
ให้เชิญชวนคนที่จะมาแข่งซีซั่น3เราในฐานะเราแชมป์ซีซั่น2
มีจริงๆเหรอซีซั่น 3
อ้าวยังไง
ชอบไปเอง
เงินหนึ่ง
ให้ซองวอนเชิญคนอื่น
ใช่
ซีซั่น 3
Next season next season
ให้เชิญcreators
อ๋อ ฟังไม่ออกอังกฤษไม่ออก
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผมอยากจะเชิญ
ชวน
ชวนอยากจะชวนคนที่ทำ
ท
ไทม์โฟเรียกับซองวอนในสตูเขาคือชื่ออะไรนะครับ
ฮาน่า
ฮาน่าฮาน่าอ๋อ
สมมติว่าอันเนี้ยให้ชวนทุกคนไม่ได้ชวนคนเดียวชวนทุกคน
หมายความว่า
อ๋อ
ดีกว่า
แล้วเป็นอะไรเงียบตั้งนานเรา
ไม่กล้าคัด
โอเคซองวอน
ใคร
เชิญทุกคนทุกคนเอาทุกคนเลย
สงสัยเราเอาคนแปล
여러분을
จริงๆว่ารายการนี้เป็นไม่ใช่เป็นรายการที่แค่มีความสุขตลอดนะครับรายการนี้เป็นที่แบบมีความเครียดมาก มีความกดดันมีความเหนื่อย
นี่เชิญเหรอ
ที่สุด
นี่เชิญเหรอ
ก็กำลังเชิญอยู่ไอ้ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ขอให้คนไทยจบได้ไหม
ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นอ่ะต่อลูกต่อลูก
เล่นมีความสุขด้วย ได้ประสบการณ์ใหม่นะจากรายการนะครับ แล้วก็จะเจอ
จะเจอ
ถูก master ซีซั่น3ที่ดังๆมากๆ มีความสัมภาษณ์เก่งที่สุด
ซึ่ง master เหล่านั้นไม่ได้มาจากซีซั่น2
อะไรนะครับ
นั่นแหละไม่เป็นไรพี่เกดพูดให้ละอ่ะต่อเลยลูก
น่าจะเคลียร์มากเลยนะครับ
ก็เอาอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะให้ผู้ชนะแต่ละซีซั่นประกาศผลใช่ไหมครับ เดี๋ยวซีซั่นหน้าก็ต้องเป็นคิวของซองวอนประกาศตูมคิดว่าวันนั้นเนี่ยน้องน่าจะภาษาไทยแข็งแรงระดับหนึงยังไงก็ฝาก The Winner คนที่ 2 ของประเทศไทย แล้วฝากพี่ๆนักข่าวเมตตาแล้วสอนภาษาไทยน้องซองวอนด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
<laughs>